สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจกสูตรวิธีหมักเนื้อแดดเดียว สูตรนี้เด็ดอร่อยมากๆเลยนะคะทำเสร็จแล้วสามารถนำไปปิ้งไปย่างไปทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเนื้อวัวมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เวลาหั่นก็หั่นตามลายเส้นนะคะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อวัวติดมันอยู่ที่1กิโลกรัม จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไป4ช้อนชา ตามด้วยเกลือแกง4ช้อนชานะคะ ผงปรุงรสรสเนื้อหรือว่ารสเห็ดหอม3ช้อนชา ชูรส1ช้อนชา พริกไทยเม็ดขาวนำไปตำให้ละเอียด1ช้อนชาพูนๆ กระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนตำพอหยาบๆ40กรัม ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วทำการนวดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ประมาณ20นาทีค่ะ ค่ะ พอเราพักครบเวลาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อมาตากแดดค่ะ วันนี้เราก็จะเรียงใส่กระด้งกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ พอเราเรียงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตากแดดด้วยแดดแรงๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ สำหรับเนื้อแดดเดียวของเราก็ตากมาได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาทำการกลับด้านนะคะ เพื่อให้เนื้อแดดเดียวของเราแห้งดีทั้ง2ด้านค่ะ พอเรากลับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการตากแดดต่ออีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงด้วยแดดแรงๆค่ะ สำหรับเนื้อแดดเดียวของเราก็แห้งได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ของเราก็จะเอาแห้งประมาณนี้นะคะ แห้งเฉพาะด้านนอกด้านในก็ยังนุ่มๆอยู่นะคะ ถ้าตากแห้งเกินไป เวลานำไปย่างไปปิ้งไปทอดก็จะแข็งกระด้างไม่อร่อยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปิ้งไปย่างไปทอดได้เลย ถ้าเพื่อนๆทานไม่หมดนะคะ แนะนำให้นำไปใส่กล่องปิดฝาให้สนิทแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ สำหรับวิธีทอดนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อแดดเดียวลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการทอดต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟกลาง เพื่อให้เนื้อแดดเดียวของเราแห้งกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีหมักเนื้อแดดเดียวนะคะ สูตรนี้เด็ดอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ